ครับวันนี้จะมาเปลี่ยนลูกยางกันสะเทือนเลื่อยยนต์นะครับ นี่ครับก็จะมี5ตัวนะครับ ฝั่งจานไฟนะครับมีอยู่3ตัวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งคาร์ดก็มี2ตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะใส่ฝั่งจานไฟก่อนนะครับ เราก็ถอดฝาครอบออกนะครับ แล้วก็เราก็งัดออกเลยนะครับ นี่นะครับของเก่า แล้วข้างในก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ก็หมุนออกเลยนะครับ นี่ครับน็อตเป็นหกเหลี่ยมนะครับ หลุดลงไปแล้ว นี่นะครับ หลุดมาแล้วของเก่านะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจครับเราก็เทียบดูได้นะครับว่า ความยาวนะครับ ตัวเท่าไหร่ครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็น ตัวรุ่นยาวนะครับ ตรงนี้นะครับรุ่นยาว เดี๋ยวจะถอดออกมาทุกตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่ทีเดียวนะครับ <coughs> แยกไว้นะครับเดี๋ยวเราจะลืมนะครับ ตัวนี้ก็เป็น น็อตนะครับ ไป ใช้ไขควงนะครับ เป็นน็อตหัวแฉกนะครับ ออกมาแล้ว ครับ ทีนี้ตัวสั้นเป็นตัวยาว ตัวนี้เป็นตัวสั้นนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาใส่ตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะลืมนะครับ ก็เอามือกดลงไปเลยนะครับ มือกดลงไปเลยนะครับ กดลงไปให้ไอ้ข้างหน้านี่เขาเสมอกันกับ ตัวชุดด้วยครับ แล้วเราก็ใส่น็อตนะครับ ครับตัวนี้ก็เสร็จนะครับ เราก็มาใส่ตัวนี้นะครับ ดันครับหมุนแน่นพอประมาณนี่ครับ เริ่มแน่นแล้วนะครับสองตัวนี้เสร็จแล้ว เราก็มาใส่ตัวที่สามนะครับ ลืมไปปิดตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ตัวใหม่เขาไม่มีมาให้นะครับ ต้องใช้ของเก่านะครับ เอาด้านที่ ด้านกว้างครับยัดลงไปนะครับ นี่ครับอยู่แล้วนะครับ ทางนี้ก็เหมือนกันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาฝั่งนี้ออกนะครับ อันนี้จะมืดหน่อยนะครับมองไม่เห็น เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นน็อตหัวแฉก อันนี้จะเป็นตัวสั้นนะครับพูดผิดอันนี้จะเป็นตัวสั้นนะครับ เราเอาตัวสั้นมาใส่นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็จะกดลงยากนะครับ เพราะมันติดจานไฟนะครับก็พยายามกดลงนะครับ จะมีตัวนี้นะครับใส่ยากกว่าเพื่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนมาทางคาร์ดนะครับ ตัวนี้มีสองตัวจะทำง่ายครับ ตัวนี้ก็เป็น ไขควงหัวแฉกนะครับ ของง่ายนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวสั้นนะครับ กดนะครับ กดตัวนี้มาให้รูมันตรงนะครับ กดตัวเครื่องมาให้รูตรงนะครับ หน่อยนะครับแล้วปิดตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้ผมปิดไว้เฉยๆนะครับ อันนี้เป็นตัว นะครับ นี่เป็นตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวยาวนะครับ ตัวยาวจะมี2ตัวนะครับ อยู่ตรงข้าง แฮนด์นะครับ กดลงไปเลยนะครับ เป็นหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ปิดเหมือนเดิมนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว ครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแน่นเปี้ยเลยนะครับเนี่ยครับ แค่ถอดฝาครอบ ด้านจานไฟออกแล้วก็ด้านคาร์ดออกนะครับ แค่นี้ครับ จบนะครับ มีอยู่5ตัวนะครับ ครับลองไปทำดูนะครับ